ต้นโกสนไม้เข้าใหม่มาแล้วครับผมนะโกสนสวยๆวันนี้ครับผมนี่ฮะไม้เข้าใหม่กันเลยทีเดียวครับต้อนรับปีใหม่นะครับผมหน้าหนาวครับผ่านไปปีใหม่กำลังมาครับผมนะเอาโชคเอาลาภเข้าบ้านเข้าเรือนกันได้เลย วันนี้ครับนะขึ้นต้นเป็นท่าฉลอมครับ วันนี้โปรโมชั่นดีๆครับผมนะให้ไปในราคาเพียง 250 บาทจัดส่งฟรีครับผมเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับใครสนใจต้นไหนเรามาดูกันได้เลยครับผมนี่ต้นแรกครับผมนะเป็นท่าฉลอมฟอร์มพุ่มสวยๆแบบนี้ครับท่าฉลอมครับตามด้วยต้นต่อมาครับผมต้นนี้ครับ
พุ่มใหญ่พรอรุณ
พรอรุณครับผมนะไม้แดงๆสวยๆแบบนี้พรอรุณครับผมมีใครรับก็เอาไปได้เลยครับผมนะสำหรับพรอรุณครับนี่ไม้สวยแบบนี้ครับผมนะใครเอาก็รับมาได้ครับพรอรุณครับผมนะสวยงามมากเลยเดียวสำหรับพรอรุณเป็นฟอร์มพุ่มกันเลยทีเดียวครับแล้วนี่ครับ 2 in 1 ครับผมนะบุษรินครับสองสีในต้นเดียวครับบุษรินแดงครับผมแล้วก็บุษรินเหลืองครับเป็นต้นเดียวกันนะครับผมนะ250 บาทเท่านั้นครับมีใครรับก็เอาไปได้เลยราคานี้รวมค่าจัดส่งแล้วครับผมนะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะ
เพชรบุษริน เพชรบุ
เพชรบุษรินครับผมนะสีแดงๆใบใหญ่ๆครับผมนี่มีใครรับเพชรบุษรินครับต้นนี้ฟอร์มสวยมากเลยนะไม่มีใบร่วงแม้แต่ใบเดียวครับผมเอาไปได้เลยต้นนี้เพชรบุษรินครับผมตามด้วยนี่ฮะ
บุษรินกลาย
บุษรินเหลืองครับผมนี่สวยๆแบบนี้ฮะนะปกติบุษรินจะเป็นสีแดงฮะแต่ต้นนี้เป็นบุษรินสีเหลืองครับใบเห็นไหมเมื่อกี้ได้สองสีไปแล้วนี่ครับเป็นบุษรินเหลืองเอาไปได้เลยครับฟอร์มสวยๆฮะแล้วตามด้วยต้นต่อมาครับ
ว้าว ว้าว พิงค์เลด
Pink Lady ครับผมนะนี่กัดสีจะเป็นสีชมพูครับพี่น้องครับฟอร์มสวยมากเลยนะต้นนี้ไปเปลี่ยนกระถางสวยๆครับนะขนาดกำลังเหมาะเลยครับผมนะสวยมากเลยอ้าวนี่กำลังกัดสีเป็นสีเหลืองครับมีใครรับก็เอาไปได้เลย
ี้
Pink Lady ครับ
ค่ะร่ำรวย
และต้นต่อมาครับพาร่ำรวยครับผมนะขอบใบกำลังสวยพุ่มสวยมากเลยนะใครอยากร่ำรวยก็ต้องต้นนี้เลยครับพาร่ำรวยครับผมนะฟอร์มพุ่มมาเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้พาร่ำรวยครับในราคาเพียง250 บาทอ้าวเบอร์โทรฮะ063 697 4664 ต้นนี้ลูกไม้ครับลูกไม้ต้นนี้เนี่ยกลายมาจาก
หัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐีครับดูฮะนะลักษณะใบใกล้เคียงกันครับแต่ว่าละใบเนี่ยนะลักษณะใบนะครับผมนะหยักไม่เหมือนกันพี่น้องนี่คือ
เปรียบเทียบไหม
ลูกไม้ครับ
เปรียบเทียบดูดิ
เปรียบเทียบหัวใจเศรษฐีหน่อยครับนี่ฮะหัวใจเศรษฐีเห็นไหมครับนะใบนี่จะเรียบกลมนะครับผมนะสีแดงเหมือนกันครับแต่หากเป็นลูกไม้ต้นนี้ครับมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับลักษณะใบจะต่างกันพี่น้องครับแต่สีแดงเหมือนกันครับนะในราคา 150 บาทเหมือนกันนะเอาไปวางคู่ได้เลยครับความเหมือนที่แตกต่างครับหัวใจเศรษฐีครับแล้วก็ลูกไม้ครับผมนะสีแดงๆแบบนี้ครับตามด้วยต้นต่อมาครับผมต้นนี้ฮะนี่
ช้างเผือก
ช้างเผือกครับผมนะฟอร์มพุ่มเอาไปเลยพี่น้องครับทำพุ่มให้แล้วครับผมนะมีเพียงหนึ่งเดียวครับช้างเผือกฮะสีเหลืองเผือกครับแล้วน้องจะโตได้อีกครับผมนะต้นต่อไป
เพชรอำนาจ
ตามด้วยเพชรอำนาจครับผมนี่ฮะสีแดงๆครับเพชรอำนาจนะพุ่มใหญ่กันแบบนี้เลยทีเดียวครับนะใครรับก็เอาไปได้เลยสำหรับเพชรอำนาจครับผมนะแล้วมาดูไม้เหลืองกันบ้างครับผมนะไม้เหลืองต้นนี้ครับ
ลูกไม้
ลูกไม้ครับผมนี่ฟอร์มใหญ่เลยนะไม้เหลืองฟอร์มใหญ่พุ่มแน่นๆเลยเดียว250 บาทนะไม้สวยๆแบบนี้เพื่อนๆเอาไปได้เลยครับนะจัดวางโชว์ใส่กระถางใหญ่ๆกันได้เลยครับผมนะสีเหลือง สวยมากครับผมนะเหลืองขมิ้นเลยทีเดียว
ลูกไม้ต้นที่สาม
ลูกไม้ต้นที่3ครับผมระบุมาด้วยนะลูกไม้ต้นที่เท่าไหร่นะครับผมอ้าวนี่สวยๆแบบนี้ลูกไม้ครับสวยงามมากเลยนะนี่กัดสีจะแดงครับผมนี่อ้าวมีใครรับลูกไม้ต้นนี้ก็เอาไปได้เลยครับลูกไม้ต้นที่3ครับผม
ทรัพย์ทองสุข
แล้วต้นนี้ครับซับทองสุกครับนะเป็นสีเหลืองฮะสวยมากไหมนะกลมบล็อกเลยนะซับทองสุกครับผมมีใครรับก็เอาไปได้เลยครับซับทองสุกฮะ
ทรัพย์เพิ่มพูน
ตามด้วยซับเพิ่มพูนครับนี่ สวยนะฮะซับเพิ่มพูนครับผม นี่สวยๆแบบนี้ครับ250 บาทเท่านั้นครับ มีใครรับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะฮะหรือ add ไลน์ตามเบอร์ที่บอกได้เลยครับนี่ก็เป็นลูกไม้ต้นที่4ครับวันนี้ลูกไม้เยอะฮะแล้วไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมนะไปจัดช่วงปีใหม่นี้ได้เลยครับผมเอาไปเลยครับแล้วต้นนี้ครับ
โชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์ครับผมนะสีแดงๆใบแดงๆครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับนี่ออกแดดฮะคุณสามารถเลี้ยงแดดได้สบายๆครับผมนะโชคอุดมทรัพย์ครับและตบท้ายด้วยต้นนี้ครับผมนะเต่ารัตนชัยครับเห็นไหมใบเหมือนหลังเต่าเลยทีเดียวครับผมนะกัดสีนี่เขาจะเป็นสีชมพูวันนี้ครับเราเอาพุ่มแน่นๆมาฝากท่านแล้วครับในราคาเพียง250 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะใครสนใจต้นไหนก็ทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า